สวัสดีค่ะ Topsib เบียน คลิปนี้ขอพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศไปบุกป่าฝ่าดง เจอสารพัดสัตว์กันหน่อย ไม่ว่าจะเป็นกวาง หมี หมูป่า หรืออื่นๆอีกมากมาย แต่ระดับเราแล้วต้องเจอของใหญ่เท่านั้น เพราะสัตว์ดังต่อไปนี้บอกเลยว่าไซส์ big ที่สุดเท่าที่มนุษย์เราเคยจับมาได้ ส่วนจะน่ากลัวตัวใหญ่แค่ไหน เตรียมร้องบอกกันได้เลย แอลลิเกเตอร์ แม้ว่าแอลลิเกเตอร์จะดูคล้ายกับจระเข้เหมือนเป็นแฝดคนละฝา แต่บอกเลยว่าหลายคนไม่ค่อยกลัวมันสักเท่าไหร่ แถมยังจัดการล่าจนเป็นกิจจลักษณะอีกด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือทิฟฟานี่เวียงเก นักล่าสาวที่เพิ่งลงสนามจริงได้เพียงไม่นาน ก็สามารถพิชิตแอลลิเกเตอร์ใหญ่กว่าขนาดปกติถึงสองเท่าได้อย่างสวยงาม ซึ่งแอลลิเกเตอร์ที่กล่าวถึงนี้มีความยาวถึง สี่ เมตร หนัก สามร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัม ที่น่าตกใจก็คือ มันตัวใหญ่กว่าสถิติเดิมที่เจอในแม่น้ำบายูปีแอร์ซะด้วย เห็นแล้วต้องยอมในความสามารถของเธอจริงๆนะคะเนี่ย หมีสีน้ำตาลคำสัตกา โหดจากรัสเซียไม่เพียงนิยามความใจกล้าบ้าบิ่นของคนที่นี่เท่านั้นแล้ว เพราะมันยังอาจเป็นคำนิยามของการล่าหมีสีน้ำตาลยักษ์แห่งคำสัตกาในดินแดนไซบีเรีย ตะวันออกไกลของรัสเซียก็เป็นได้ ก็แหม เจ้าหมียักษ์สูงต้อง สองร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร มันล่าได้ง่ายๆที่ไหนกันล่ะ แต่คุณพี่นักล่าเขาใจแกร่งดุจหินผา แม้หมีสีน้ำตาลใหญ่เบิ่มกว่ามนุษย์เป็นเท่าตัว จะพุ่งมาเขาก็ไม่หวั่น จัดหนักจนน้องหมีไซส์จัมโบ้หงายเก๋ง ก่อนแชร์ภาพเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเคยเอาชนะเจ้าหมีตัวบักเอฟได้ หมูป่ายักษ์หนักครึ่งตัน คิสแม็กซิมอฟ หนุ่มชาวรัสเซียผู้มีใจรักในการล่าสัตว์ คงไม่รู้ว่าวันหนึ่ง เขาจะพิชิตถ้วยรางวัลแห่งการล่าสัตว์ขนาดเบิ่มเบิ่มซึ่งถ้วยรางวัลที่ว่านั้นคือหมูป่ายักษ์ ที่เขาบังเอิญบังเอิญไปจะเอกกันที่กลางป่าใหญ่ บริเวณเทือกเขาอูรันของรัสเซีย โดยในวันนั้นหนุ่มคิสโชว์ skill การล่าสัตว์อันเหนือชั้นล้มเจ้าหมูป่ายักษ์น้ำหนักกว่า ห้าร้อย กิโลกรัม ความสูง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร ลงไปกองแทบเท้าได้สำเร็จในพริบตา ก่อนอัญเชิญกลับบ้านไป ทำเอารถกระบะคันโตของเขาดูเล็กลงไปเลย เมื่อเทียบกับแจ็คพอตในครั้งนี้ ฉลามเมกะเมาส์ อสูรกายแห่งท้องทะเลอย่างฉลาม ใครได้ยินเป็นต้องผวา โผล่มาทีไรได้เรื่องทุกที หน้าตาก็น่ากลัวตัวใหญ่อีกต่างหาก แต่ครั้งนี้สะพรึงยิ่งกว่า เพราะฉลามเมกะเมาส์ตัวหนึ่งถูกจับได้แถวๆทะเลแห่งหนึ่ง ในจังหวัดมิเอะของญี่ปุ่น มีปากกว้างมาก ขนาดกลืนคนได้ในพริบตา ลำตัวยาวกว่า ห้า เมตร น้ำหนักราวๆหนึ่งตัน ยิ่งต่อมาเทียบกับตัวคนนะ เห็นความต่างได้ชัดแจ๋ว นี่ดีนะที่มองเท่งไปแล้ว ถ้าฝืนขึ้นมาก็ตัวใครตัวเผือกนะจ๊ะ ไส้เดือนยักษ์ สิ่งที่คุณกำลังเห็นดังต่อไปนี้ ไม่ใช่อสรพิษคิดไม่ซื่ออย่างงู แต่มันคือโคตรไส้เดือน ที่ไม่รู้ว่าเกิดการกลายพันธุ์หรือยังไงกัน ถึงได้ใหญ่ยาวเฟ้ยเกือบเกือบสองเมตรขนาดนี้ ซึ่งผู้กล้าที่ไปเจอและจับมันขึ้นมาแชร์ภาพก็คือฟิลตอเลส และผองเพื่อนนักวิทยาศาสตร์ ไปเจอไส้เดือนยักษ์ในช่วงหน้าฝนที่ป่าแห่งหนึ่งในเอกวาดอร์ เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์มาก และมีความชื้นสูง จึงไม่แปลกที่จะไปเจอเอกเข้า จะว่าไปถ้าเจอพวกเขาในบ้านเรา เราขอตัวลา ไม่กล้าเข้าป่าอีกแน่นอน คางคกอ้อยตัวเบิ่ม ลำพังเป็นคางคกธรรมดาก็ชวนเผ่นแล้ว พอมาเจอคางคกอ้อยไซยักษ์ ขนาดตัวราวๆ หกสิบเซนติเมตร น้ำหนักกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ที่เจอมาก่อนหน้าชิดซ้ายไปเลย สาบานว่ามันคือคางคก ไม่ใช่บักแตงโมใช่ไหม และไม่ใช่แค่ความใหญ่เท่านั้น เจ้านี่ยังเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศของป่า เพราะผิวหนังอันตะปุ่มตะป่ำของมันซ่อนพิษที่อันตรายเพื่อป้องกันตัว จนไม่มีสัตว์ชนิดใดกล้าเข้าใกล้ ทำให้พวกมันขยายพันธุ์และมีจำนวนเยอะเกินไป ยังไงก็ตาม นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เป็นต้นมา พวกมันมีจำนวนลดลงเรื่อยๆ จนกลายเป็นสัตว์ป่าหายากของออสเตรเลียไปแล้วนั่นเอง ลูกอ๊อดยักษ์ นี่มันสายพันธุ์อะไรกันคะ ทำไมใหญ่พอๆกับกระป๋องน้ำอัดลมเลยล่ะ แต่เอ๊ะ ดูใกล้ๆชัดๆ เดี๋ยวนะ นี่มันลูกอ๊อดโกไลแอด ซึ่งเป็นลูกกบ American bullfrog ที่ยังไม่กลายร่างนั่นเอง แต่ทำไมทำไม มันถึงตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ล่ะเนี่ย อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติอเมริกัน และศูนย์วิจัยเซาเวสเทิร์น สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากอาการที่ผิดปกติ จนทำให้มันไม่ยอมเปลี่ยนร่าง เป็นกบโตเต็มวัยสักที ก็เลยคงหน้าตาเดิมๆ เพิ่มเติมคือการขยายไซส์จนมีหน้าตาอย่างที่เห็น แม้น้องจะลาโลกไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ปริศนาความใหญ่ยักษ์ของมัน นักวิทยาศาสตร์ก็ยังต้องหาคำตอบกันต่อไป ปลาดุกเวลส์ ลืมภาพปลาดุกที่เจอตามร้านส้มตำไปก่อนนะคะทุกคน เพราะเราจะพาคุณไปพบกับอภิมหาปลาดุกยักษ์อย่างปลาดุกเวลกันค่ะ บอกเลยว่าเห็นปุ๊บแทบร้องกรี๊ดเลยล่ะ ว่าจะโดนมันงาบเป็นอาหารก่อนไหม แต่แต่แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะดีโนเฟอร์รารีสามารถพิชิตและอัญเชิญมันขึ้นมาจากแม่น้ำโปในอิตาลีได้สำเร็จ น้ำหนักก็แสนจะเบาหวิว แค่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลกรัมหน่อๆเท่านั้น นี่ถ้าเขาอยู่บ้านเรา รับประกันว่าแจกกินกันได้ทั้งเมืองเลย วัวสามเขาวาตูซี่ เอ๊ะ นี่มันตัวอะไรกันคะเนี่ย มันไม่ใช่กวาง กระทิง หรือยูนิคอร์นอย่างที่คิด แต่มันคือวัววาตูซี่ค่ะ น้องวัวสายพันธุ์นี้อยู่ไกลถึงประเทศรวันดา แถมน้องยังมีความแปลกแบบที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอีกด้วย เพราะมันมีดีที่เขางอกโผล่มาตรงกลาง จนได้ฉายาว่าวัวสามเขายักษ์ ซึ่งแต่ละเขามีน้ำหนักสูงถึง สี่สิบห้า กิโลกรัมอีกด้วย แค่เห็นก็เมื่อยคอแทนแล้ว โชคดีที่น้องแข็งแกร่ง ด้วยขนาดตัวไซส์จัมโบ้กว่า ห้าร้อย กิโลกรัม จึงรับน้ำหนักเขารวมกว่า ร้อย กิโลกรัมได้สบายๆ ว้าว ทั้งแปลกและเท่สุดๆไปเลย ปูแมงมุมญี่ปุ่นยักษ์ ถ้านึกถึงปูยักษ์แห่งแดนอาทิตย์อุทัย หลายคนคงนึกถึงปูอลาสก้า หรือปูซูไวที่มีรสชาติหวาน เนื้อแน่นกรุบๆ แต่ถ้าจะใหญ่กว่านั้น คงต้องยกให้กับปูยักษ์แครบซิลล่า ที่ใหญ่บิ๊กเบิ้ม จนสามารถรัดตัวคนได้เลยล่ะ โดยมันเป็นปูแมงมุมญี่ปุ่นยักษ์ที่มีกล้ามยาวถึง สามจุดหก เมตร หรือประมาณ สอง เท่าของความสูงมนุษย์ แถมยังมีน้ำหนักราวๆ สิบสาม กิโลกรัมแบบนี้ คงไม่แปลกหรอกที่มันจะได้รับสมญานามว่าแครบซิลล่า หรือกอดซิลล่าแห่งท้องทะเล แหม เห็นแค่กล้ามก็รู้สึกหนาวแล้ว นี่ถ้าโดนหนีบ สงสัยร้องไม่เป็นภาษาแน่ๆ O E E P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  เจ็ดลาย ม้าที่สูงที่สุดในโลก หลังจากเจ้าม้าบิ๊กเจ็คเจ้าของตำแหน่งม้าที่สูงที่สุดในโลกจากไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา หลายคนสงสัยว่า แล้วอย่างนี้จะหาม้าหน้าใหม่ที่ไหนมาเทียบฉันได้บ้างนะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะนักสืบโซเชียลหาคำตอบได้รวดเร็วทันใจ มีเจ้าม้าตัวใหม่มาทาบรัศมี ชื่อว่าแฟนทอม ถูกจับมาโชว์ตัวบนแพลตฟอร์มยอดฮิตอย่าง TikTok แถมกลายเป็นขวัญใจพ่อยกแม่ยกเพียงชั่วข้ามคืน ด้วยความสูงถึง สองจุดหนึ่ง เมตร แถมยังเก่งเรื่องทำตัว cool ๆเล่นหูเล่นตากับกล้อง อย่างกับเป็นนายแบบมืออาชีพ จึงไม่แปลกที่จะทำให้ยอดวิวจะพุ่งทะยานเกิน สิบ ล้านวิว เรียบร้อยโรงเรียนแฟนทอมแล้ว คิงแซลมอน ถ้านึกถึงปลาแซลมอน คงนึกถึงซาชิมิเนื้อส้มจิ้มโชยุกับวาซาบิกันใช่ไหมล่ะ แต่เราจะพาทุกคนไปพบกับปลาแซลมอนชินุก หรือคิงแซลมอนยักษ์ตัวนี้กัน บอกเลยว่าเลสแอนเดอร์สันต้องออกแรงดึงสัตว์น้ำขนาดยักษ์ ความยาวถึง เก้าสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักราวๆ สี่สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง กิโลกรัมขึ้นมาจากแม่น้ำเคนาย รัฐอลาสก้า ด้วยความยากลำบาก ฉุดกระชากลากถูเจ้าปลาตัวนี้นานกว่าหนึ่งชั่วโมงแน่ ถึงจะนำขึ้นเรือได้ และเพราะขนาดมหึมาแบบนี้ จึงได้รับการบันทึกสถิติ ว่าเป็นการจับปลาแซลมอน ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และยังได้สร้างอนุสาวรีย์เพื่อเป็นเกียรติให้กับคุณลุงผู้กล้าอีกด้วย สุดยอดจริงๆ งูหลามยักษ์ หนึ่งในงูที่ใหญ่ที่สุดในโลกต้องมีชื่อของงูหลามอย่างแน่นอน และงานนี้เป็นโชคดีของนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้จริงๆ เมื่อพวกเขาได้สำรวจอุทยานแห่งชาติเอเวอร์เกรด พื้นที่ชุ่มน้ำและเขตสงวนพันธุ์สัตว์ป่าในฟลอริดา แล้วบังเอิญจับงูหลามทั้งใหญ่ทั้งยาวกว่า ห้า เมตร น้ำหนักรวม หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม แถมยังมีไข่ในท้องอีก เจ็ดสิบ กว่าฟองได้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะ เพราะการที่พวกมันถูกค้นพบในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแห่งนี้ การันตีเรื่องความปลอดภัย ไม่มีใครทำอันตรายต่องูยักษ์แน่นอน confirm ปลากระเบนยักษ์ สัตว์น้ำขนาดใหญ่ที่ทุกคนเข้าใจว่าดูไม่มีพิษภัยอะไรอย่างปลากระเบน ความจริงแล้วมันมีขนาดใหญ่แฝงไปด้วยความอันตราย ยิ่งมาเจอตัวที่มีน้ำหนักกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เป็นใครก็เอ็นดูไม่ลง โดยงานนี้ชาวประมงจากอินเดียจับได้ระหว่างไปตกปลาบริเวณชายฝั่งเมืองมังการูรูเข้าโดยบังเอิญ และด้วยขนาดที่ใหญ่กว่าปลากระเบนทั่วไป สองถึงสาม เท่า พวกเขาเลยนำมาโชว์ตัว เหมือนประกาศให้โลกรู้ว่า น่านน้ำแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ไม่แพ้ใคร ถ้าไม่เชื่อก็ดูเจ้านี่เป็นตัวอย่างสิ หนูยักษ์แห่งลอนดอน ถ้าเพื่อนๆต้องการเลี้ยงแมวเพื่อจับเจ้าหนูผู้คอยกวนใจในบ้านสักตัวหนึ่ง อยากให้เช็คประชากรตัวจี๊ดที่บ้านอีกรอบว่าตัวเท่าไหน เพราะถ้าไซยักษ์แบบหนูจากลอนดอนแบบนี้ แมวของคุณอาจสู่คติไปก่อนนะสิ ก็เพราะคนที่เขาจับได้วัดมาแล้วว่าเจ้าหนูตัวมันยาวตั้ง หกสิบ เซนติเมตร ไม่รวมความยาวหาง น้ำหนักราวๆ ห้าจุดสี่ กิโลกรัม ใหญ่กว่าแมวอ้วนๆซะอีก แถมทำตัวเป็นเจ้าถิ่น กระจัดกระจายไปตามเขตที่อยู่อาศัย และสนามเด็กเล่นอีกด้วย เราก็แอบห่วงเหมือนกัน ถ้าเลี้ยงแมวไว้ วันดีคืนดีจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยหรือเปล่านะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ